ถึงแล้วที่พักของเรา ไปเข้าไปดูกัน โอ้โห นี่นะคะทุกคน บ้านซัมเมอร์ห้องนี้ก่อนดีไซน์ห้องนอนห้องแรก ดีไซน์ดีไซน์เกลลี่เดี๋ยวก่อนเราดู
บ้านซัมเมอร์เหรอ
ใช่ ชื่อว่าบ้านซัมเมอร์ไหนดูดีห้องนี้ ว้าว ห้องนี้เป็นเตียงใหญ่แบบนี้ นี่ อันนี้เขาเสริมเตียงมาให้เราเรียบร้อย ด้านล่างนอนได้อีกสองนะ ด้านบนนอนได้อีก อันนี้น่าจะให้พี่เกลนอนนะ ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำห้องน้ำกว้างไหมคะดีไซน์
กว้างมาก
นี่ โอ้โห โอเค ห้องน้ำกว้าง นี่ห้องน้ำกว้างไปะไปดูห้องต่อไปกัน มีทีวีด้วยทุกคน แล้วก็นี่มีชั้นสองนะ ไม่ได้มีชั้นเดียวนะ อ่ะห้องนอนห้องที่สองไหนดูดิ ว้าว อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็มีอันนี้เสริมเตียง อันนี้นอนได้คนเดียว อันนี้เดี๋ยวเรานอนกันตรงนี้เพราะว่าเรานอนสามคนเนาะ เรานอนห้องนี้นะคะ ทุกคน ดีไซน์แม่กุ้งพ่อปอง ห้องน้ำล่ะดูห้องน้ำ หนูจะไปนอนกับพี่เกลแล้วไง นอนไม่ได้ คืนนี้นอนด้วยกันไม่ได้เพราะว่าห้องแคบ นี่ มีแยก มีแยกแบบนี้ ห้องห้องน้ำห้องนี้จะแคบหน่อย ปาไปดูชั้นสองกัน เรานอนสามคนไง เรานอนห้องนี้ให้พี่เกลให้แม่เกดนอนห้องนู้น ไปไปดูชั้นสองกันนะคะทุกคน ไปดูกันว่าชั้นสองมีอะไร แทมแทมแทมเฮ้ย แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำค่ะ
อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ แล้วก็นี่นะคะ ทุกคนมีห้องครัว โอ้โห ทำอาหารได้เลยชิลๆ มี มีหม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะ หุย มีโต๊ะสนุกด้วย ว้าว
ว้าว
ถูกใจพ่อป๋องกับพ่อแบงค์บอกว่าถูกใจสิ่งนี้หุยโซโซฟาโซฟากว้างนะ เฮ้ย ใครหลบอยู่ตรงนั้น มีคนหลบอยู่ตรงนั้น ใครหลบอยู่ตรงนั้น เห็นแวบๆเกลลี่ ใครหลบอยู่ตรงนั้น เกลลี่ เกลลี่ <laughs> ไปเราออกไปนอกระเบียง หุย เอาอยู่เพิ่งเปิด นี่นี่มีตรงนี้ด้วย โอ้โหร้องคาราโอเกะแบบว่าคืนนี้ร้องคาราโอเกะได้เลยนะเนี่ย ใช่ ไปยังไม่หมดยังไม่หมดไปดูด้านนอกกันค่ะทุกคน นี่นะคะ มีเตาปิ้งย่างให้ด้วยพร้อมทาน โอ้โห นี่ แล้วก็นี่นะด้านล่างด้านล่างหน้าห้องเราจะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้นะ นี่แล้วก็เดินไปเจอวิวทะเลแบบนี้ โอ้โหพ่อป๋องรีบถ่ายรูปก่อนเลยนะทำคอนเทนต์ก่อนใครเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้โต๊ะกินข้าวตรงระเบียง นี่ อันนี้คือวิวของห้องเรานะ นี่อันนี้เป็นวิวหน้าบ้านพักของเรานะคะ ทุกคนนี่ ชายหาดบางเสร่นะ อ่านยังไงไม่รู้ถ้าแม่กุ้งอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ทุกคนนี่เลย ตรงนี้ก็เป็นโซนร้านค้า นี่ หิวข้าวก็มีอาหารให้กินสั่งได้เลยสะดวกสบาย
ข้ามแต่นี่ไป
ไม่ข้ามไปไม่ได้ครับวันนั้นคนละหลังของเราหลังนี้ครับนี่ของเราหลังนี้
เอามา
ใช่มีหลายหลังมีหลายหลังไงแต่ของเราหลังนี้ของเราหลังนี้
สวยอ่ะ
เหรอ นู่นคืนนี้เรากินที่ไหนธันวากินข้าวไหนดีอ่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งเนาะนี่เลย กินข้าวเนี่ยเนาะใช่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปซื้ออะไรมาทำกินกันเนาะไปเข้าไปด้านในกัน นี่ ซื้อกับข้าวซื้ออาหารทะเลมาปิ้งย่างนั่งกินกันตอนเย็นชิลๆได้เลยนะทุกคน
ได้ไหมแล้ว
โอ้จะร้องคาราโอเกะแล้วเหรอ โอ้โหดีไซน์ล่ะดีไซน์ล่ะ มาถึงก็จะร้องคาราโอเกะกันเลยนะคะ ทุกคนอ่ะนี่วันนี้แม่กุ้งก็พามาดูบ้านพักของเรานะคะ ทุกคนที่จังหวัดชลบุรีนะนี่เลย เดี๋ยวร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วจะไปว่ายน้ำกันใช่ไหมคะดีไซน์โอเค ปะ โอ้โหนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะพ่อป๋องกับพ่อแบงก์ก็เล่นแล้วนะคะ ทุกคนจัดก่อนคนอื่นเลยไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ